สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม รุ่นสายสิญจน์ไหม้นะครับ มาให้รับชมกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม รุ่นสายสิญจน์ไหม้นะครับ จะมีสองบล็อกนะครับ มีบล็อกตัวหนังสือชิด องค์ซ้ายมือของเรานะครับ และบล็อกตัวหนังสือห่างสององค์ องค์กลางและองค์ขวามือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ รุ่นสายสิญจน์ไหม้บล็อกตัวหนังสือชิดองค์นี้นะครับ จะพิเศษหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังว่าองค์นี้พิเศษยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม บล็อกตัวหนังสือห่างนะครับ การทำกระไหล่ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการชุบนิกเกิลก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงกระไหล่เป็นกระไหล่ทองนะครับ อย่างกระไหล่เงินที่เขาเรียกกันก็คือเป็นการชุบนิกเกิลแล้วไม่ได้ลงกระไหล่นะครับ เนี่ยครับ แต่องค์นี้นะครับที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือ เขาไม่ได้ให้ชุบนิกเกิลครับ เขาลงกระไหล่ทองไปไปที่เหรียญเลย ก็คือปั๊มเสร็จแล้วก็ลงกระไหล่เลยนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าเป็นพอปั๊มเสร็จแล้วก็ลงกระไหล่ทองเลยนะครับ จะไม่เห็นนิกเกิล ปกติเหรียญกระไหล่ทองหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จะเป็นการชุบนิกเกิลก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงกระไหล่ทองอย่างองค์นี้ครับ ก็คือปั๊มเป็นเหรียญปุ๊บเป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้ปั๊มเหรียญปุ๊บก็จะมาชุบนิกเกิลแล้วก็จะมาลงกระไหล่ทองนะครับ พอใช้มากระไหล่ทองสึก เราก็จะเห็นนิกเกิลครับ เปิดเป็นสีขาว อีกชั้นหนึ่ง พอนิกเกิลสึกเราก็จะเห็นเป็นเนื้อทองแดงหรือทองเหลืองนะครับ แล้วแต่เหรียญนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นการชุบนิกเกิลเลย ก็คือปั๊มมาเสร็จแล้วก็มาชุบนิกเกิลเลยนะครับ และไม่ลงกระไหล่ทอง เขาก็จะเรียกว่ากระไหล่เงินครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เราก็จะเห็นเพราะว่าพระใช้มาก็จะมีกระไหล่เปิดมั่ง นิกเกิลเปิดมั่ง เราก็จะเห็นเนื้อในขององค์พระที่แท้จริงนะครับ เนี่ยครับ องค์นี้เห็นเป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหม ตรงคิ้วนะครับ ขึ้นเป็นเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองเลยนะครับ ตรงจมูกก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตรง ขอบเหรียญ ตรงนี้นะครับ เห็นเลยนะครับเป็นสีเหลืองเลยนะครับ นี่คือเนื้อในขององค์พระครับก็คือ เนื้อทองเหลืองครับ และชุบนิกเกิลนะครับ ผิวเขาก็จะอืม เป็นแบบว่า เป็นเหมือนผ่านการชุบมาอีกทีครับ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ เราจะมองเห็นเสี้ยนได้ ก็ชัดอยู่นะครับแต่ก็จะเห็นเป็นนิกเกิลเคลือบ เสี้ยนอีกทีแต่ดูองค์นี้นะครับ เป็นกระไหล่ ทองเลยครับก็คือองค์นี้ไม่ได้ชุบนิกเกิลนะครับเราจะเห็น เสี้ยนชัดมากเลยนะครับตามนี้ครับ เห็นไหมครับ คือพระเขาไม่ได้ลง ไม่ได้ชุบนิกเกิลครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเห็นเสี้ยนคมมากเลยนะครับเพราะว่าพระไม่ได้ชุบนิกเกิล ปั๊มเสร็จแล้วลงกระไหล่เลย นะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยครับดู ตรงนี้นะครับ เห็นไหมคมมากเลยนะครับ เป็นเสี้ยนเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วดูองค์นี้ องค์นี้ก็ยังมีอยู่ครับแต่เป็นการชุบนิกเกิลมาเราก็จะเห็น ไม่ชัดเท่าเหรียญที่ลงกระไหล่ แต่พวกนี้ออกจากวัดทั้งหมดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม เขาน่าจะทำหลาย ลองทำหลายอย่างนะครับ การลงกระไหล่ เหรียญรุ่นนี้มีเนื้อนวะนะครับเนื้อเงิน เนื้อทองคำนะครับ หายากมากครับเนื้อทองคำ เนี่ยครับ ผมจะมาไล่เรียงให้ดูนะครับ เนี่ยครับดูหน้าหลวงพ่อ เขาเรียกว่ารุ่นสายสิญจน์ไหม้จงเจริญนะครับ เนี่ยครับก็คือจะเขียนว่า จงเจริญอยู่ที่ ใต้ฐานหลวงพ่อนะครับ เป็นตัวหนังสือคมๆนะครับ บล็อกตัวหนังสือห่างก็เช่นกันครับ เนี่ยครับจงเจริญ เนี่ยครับ ดูครับความคมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผิวเปิดเป็น ผิวกระไหล่เปิดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนิกเกิลที่เคลือบเหรียญไว้อีกทีนะครับ แต่ถ้าตรงนี้เปิดไปเมื่อไหร่นะครับ จะเห็นเป็นเนื้อทองแดงอย่างตรงจมูกนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงอย่างตรงจมูกอย่างตรงคิ้วนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผิวที่เปิดแล้ว เนี่ยครับเห็นเป็นเนื้อทองแดง ตรงนี้ไม่ได้ลงกระไหล่นะครับ เป็นการชุบนิกเกิลเลยครับ ผิวก็จะมันวาวนี่ครับลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างผิวที่ชุบนิกเกิลแล้วลงกระไหล่ทอง กับผิวที่เป็นเนื้อทองแดงแล้วมาทำกระไหล่ทองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ